เปิดตัวกันโจ๋งครึ่มอีกแล้วนะคะ เพราะว่ากระแสดีจริงๆค่ะน้องมุกน้องมุกน้องมุกมาแล้วนะคะ น้องมุกพูดถึงความประทับใจค่ะกับ The White Lotus นะคะ บอกเลยว่านี่แฟนคลับตัวจริง แฟนคลับตัวยงอย่างแน่นอนนะคะ คุยกับพี่ไก่โต้ง หรือพี่ไก่โอก <laughs> ตกลงพี่เขาชื่อไก่อะไรนะ คือคลิปที่แล้วนะคะแฟนเพจของเราได้มาเฉลยเรียบร้อยแล้วนะ แต่แอดก็ลืมอีกแล้วนะคะ ว่าพี่เขาเป็นไก่ชนิดไหนนะคะ แต่ว่าก็น่ารักมากคุยกับพี่เทมนะคะ น้องมุกก็บอกว่า
In season two, uh, when Tanya asked the hotel employee, like, who do I look like?
Guess who I am? Uh, Watch, watch. Peppa Pig. I'm Monica Vitti.
Peppa Pig? Oh, oh yeah.
<laughs> Yeah,
<laughs>
<laughs> Peppa Pig.
I got it.
<laughs> I love that one, yeah.
นี่ไง นี่ไง เป็นการบอกว่าคนสวยเนี่ยขายได้ทั้งสวย ขายได้ทั้งขำเลยนะคะ เพราะว่าบทที่น้องชอบนะคะ แล้วก็เป็นการทำให้แบบ remind นะ ถึงแบบว่าไอคอนมากๆของเรื่องนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงเด่นเลยทีเดียวนะคะ ในบทนะคะ รับเป็นธัญญานั่นเองค่ะ ก็จะลุคแซ่บๆแบบนี้นะคะ น้องลิสก็บอกว่าฉันจำได้ว่าในซีซั่นที่สองนะคะ ตอนที่ชีธัญญาเนี่ยไปถามพนักงานโรงแรมนะคะ บอกว่าดูฉันสิฉันเหมือนอะไรนะคะ แล้วก็อุตส่าห์แหมทำท่งทำท่าเหมือนผมผมเซ็ตเหมือนเลย แต่พนักงานตอบมาว่า Peppa Pig นั่นเองนะคะ ก็คือเจ้าหมูตัวชมพูนั่นเองนะคะ คิดเอาแล้วกันว่าลูกสาวต้องเป็นคนอารมณ์ดีเบอร์ไหนนะคะ ถึงชอบช็อตนี้ฉากนี้นะ คืออันนี้ฮามากนะคะ และพี่เทมก็บอก โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลุคนี้นะคะ ธัญญาเหมือนกับ Peppa Pig มากๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดเอาภาพให้ดูค่ะ ว่าชีธัญญา เธออยากเหมือนนี่ค่ะ โมนิก้าวิทตี้นะคะ คนนี้ก็คือเป็นนักแสดงชาวอิตาลีที่ดังมากๆเลย แล้วก็เรียกว่าเป็นมือรางวัลเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าเป็นดาราเบอร์เก่าเลยล่ะนะ ตัวท็อปเบอร์เก่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งชีก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเออโมนิก้าเนี่ยเขาก็จะมีลุคที่แบบว่าคีบนะ cigarette อะไรแบบนี้นะ ซึ่งชีก็ทำและชีก็ให้ดูว่าเออดูซิเหมือนไหมเหมือนไหมอะไรแบบนี้ แต่ชุดนะมันดันไปเหมือน Peppa Pig มากกว่านะคะ ก็เลยนึกไม่ออกแหม อันนี้ก็คือช็อต feel สุดๆนะคะ พนักงานคนนี้ต้องโดนไล่ออกแล้ว ซึ่งสำหรับตัวละครที่น้องลิสพูดถึงนะคะ ก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยเจนนิเฟอร์คูลิชนะคะ เป็นดารารุ่นใหญ่เลยนะคะ ซึ่งใน The White Lotus เนี่ย ถ้าใครติดตามมาเนี่ย ชีรับบทเป็นธัญญาแมคคอยนั่นเองนะคะ แล้วก็เรียกว่ากลับมาแจ้งเกิดก็คือตูมตามจาก The White Lotus ด้วย เพราะว่า อย่างที่แอดเคยเล่าให้ฟังว่าซีรีส์เรื่องนี้รับรางวัลเยอะมากนะคะแล้วชีก็ได้รับรางวัลเยอะมากเหมือนกันจากบทบาทของซีรีส์เรื่องนี้นะ แต่ถ้าเท้าความไปนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้แบบว่าแจ้งเกิดแล้วก็เป็นที่จดจำเลยถ้าเกิดใครทันแบบเป็นแฟนๆยุค เก้าสิบ นะคะ ก็ต้องเป็นเรื่องเมกันพายเลยทีเดียวนะ ที่เธอเล่นเอาไว้เป็นแบบว่ารุ่นใหญ่สุดแซ่บ ซึ่งก็ต้องเรียกว่าเป็นดาราเบอร์ใหญ่เลยนะคะ ที่เก็บประสบการณ์มาเยอะมาก แล้วก็รับบทขายขำเยอะด้วย แล้วก็คือเหมาะกับชีด้วยนะคะ ก็รับบททั้งเป็นคุณแม่ด้วยแล้วก็เป็นสาวใหญ่นะคะ ก็อีกเรื่องที่หลายคนจำได้ก็คือ Legally Blonde นั่นเองอ่ะซึ่งน้องลิสนะคะ เรียกว่าก็พูดถึงอีกช็อตเลยค่ะ ที่หลายคนก็ยังประทับใจนะสำหรับใครตามในซีซั่นสองนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ แอดก็เห็นเมื่อคืนนี้เองค่ะ สดๆร้อนๆเลยคือทาง The whitelotus เนี่ยเขาเป็นคนเอามาลงนะคะ เขาก็พูดประมาณว่าเหมือนไอคอนเนี่ยค่ะ recall an iconic moment นะคะ ก็คือไอคอนอย่างน้องลิสนะคะ นึกถึงค่ะ moment iconic นั่นเอง ซึ่งก็คือช็อตนี้ที่น้องบอกนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า Peppa Pig นี่คือเป็นการ์ตูนที่แบบว่าหลายคนรู้เลยนะ แล้วก็นึกถึงแล้วก็ฮาทันทีนะคะ ซึ่งช็อตนี้ก็ต้องบอกเลยว่าต้องเป็นผู้หญิงสวยอารมณ์ดีเท่านั้นนะคะถึงจะประทับใจนะคะอ่ะประมาณนี้ล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทางผู้กำกับเองเนี่ยเขาบอกว่า ซีซั่นหนึ่งกับสองเนี่ยเหมือนเป็นการซ้อมมือเท่านั้นนะคะ เพราะว่าซีซั่นที่สามเนี่ยของแท้ เพราะฉะนั้นค่ะเขาจะเล่นใหญ่ขึ้นนะ มีคดีฆาตกรรมเรื่องราวจะซับซ้อนแล้วก็สนุกขึ้นด้วย แล้วพอน้องลิสของเรามาลงในซีซั่นนี้โอ้โหแอดบอกเลยว่าสุดปังคือใช่เลยนะคะ ขอให้เจ้มจนแล้วก็อุ๊ยอยากให้บทบาทน้องมุกเข้าชิงรางวัลกับเขาด้วยเหมือนกัน ก็ต้องดูนะคะว่าทางผู้กำกับเนี่ยเพราะเขาเขียนบทเองด้วยนะคุณไม้ไว้เนี่ยเขาจะให้บทอะไรกับน้องเนาะถ้ายิ่งท้าทายฝีมือแล้วแบบน้องเล่นไปเข้าตากรรมการแล้วก็แอดบอกเลยว่ารางวัล Emmy Awards นะคะก็อยู่ไม่ไกลนะถามว่าทำไมต้องเป็น Emmy คือออสการ์เนี่ยเขาให้หนัง Emmy เนี่ยเขาให้ซีรีส์นั่นเองนะคะอ่ะประมาณนี้ก่อนนะแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วทุกคนเข้าไปคลิกไลค์กันเยอะๆนะคะใน The whitelotus คือทุกแพลตฟอร์มเลยรวมถึงใน TikTok ด้วยนะ ยังไงเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยถ้าอยากรู้เรื่องราวของสาวๆ Blackpink นะคะ รวมไปถึงน้องลิสด้วย และช่วงนี้สาวๆ งานเยอะมากนะคะ เดี๋ยวแอดจะมารายงานกันแบบฉ่ำๆเลยวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ